ต่างชาติจับตาดูเยอะ นะฮะว่ารัฐบาลนี้เนี่ยจะสามารถผลักโครงการเหล่านี้ออกมาได้ไหม ซึ่งเป็นโครงการที่วางแผนไว้เป็น 10 ปีแล้ว แต่ไม่มีรัฐบาลไหนที่ผลักออกมาได้ มากพอสมควรนะทุกคนก็คาดหวังกับรัฐบาลนี้ ถ้าทำได้จริงเนี่ยผมคิดว่า จะเรียกความเชื่อมั่นได้เยอะนะครับประเด็นที่ 2 ก็คือในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะครับที่ จะต้องดีขึ้นนะฮะผมคิดว่านโยบายกระตุ้นเนี่ยก็ทำมาหลายรอบนะโดยรัฐบาลนี้เนี่ย ถ้ามันเริ่มส่งผลให้เห็นว่ามาถูกทางเศรษฐกิจดีขึ้น การลงทุนภาคเอกชนเริ่มสูงขึ้นนะฮะตามนโยบายที่รัฐบาลต้องการจะเห็นเนี่ยตรงนี้จะช่วยได้เยอะ และสุดท้ายคือเรื่องของ ประชามติรัฐธรรมนูญนะฮะในช่วงเดือน 7 เดือน 8 เนี่ยถ้าเกิดผ่านไปได้เนี่ยผมคิดว่า ก็ยังมีเหตุผลที่จะทำให้เงินต่างชาติที่เป็นประเภท Active อาจจะไหลเข้ามามากขึ้นครับ
Develop Market ที่ปรับลดลงมาเนี่ยนะครับทำให้ความน่าสนใจเนี่ยมันกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะขณะเดียวกัน emerging เนี่ย concern ต่างๆ ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว commodity price ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจต่างๆของ emerging นะครับดังนั้นเนี่ยพอภาพต่างๆเนี่ยมันหมุนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ concern ต่างๆ ไม่ว่าเรื่องค่าเงินต่างๆเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งผมว่าอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวถ่วงของตัวตลาด emerging market ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยอย่างเช่นของหุ้นไทยก็อาจจะเห็นภาพด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหุ้นไทยเนี่ยตลาดหุ้นมีการให้ผลตอบแทนที่ดีในช่วง quarter แรกขณะเดียวกันค่าเงินเนี่ยแข็งค่าขึ้นโดยเปรียบเทียบกับของ US ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าเราจะเริ่มเห็นเทรนด์แล้วว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่าเงินบาทเนี่ยเริ่มมีการอ่อนค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งขณะเดียวกันตลาดหุ้นเนี่ยก็เริ่มเห็นทิศทางที่เริ่ม slow ด้วยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นที่การปรับพอร์ตอาจจะต้องเริ่มมีการทำแล้วนะครับขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเทียบกับหุ้นกับ asset class อื่นๆไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้เนี่ยผมคิดว่าการให้ลงทุนในตัวหุ้นเนี่ยถ้าเรา active ในเชิงของ strategy ด้วยนะครับในเชิงของ allocation ไปในประเทศอื่นๆเนี่ยผมว่าปีนี้ลองให้ผลตอบแทนที่ดูดีกว่าตัวของตลาดที่เป็นตราสารหนี้ได้